สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชาวราศีพฤษภกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้จานีน่า ทาโร่นะคะ ก็ จะมาทำเป็นคลิปพิเศษนะคะ ในหัวข้อ พรที่คุณขอเอาไว้นะคะ ในเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะ จะสมหวังหรือเปล่านะคะ จะเป็นยังไงบางคนจะขอพรเรื่องของ เงิน งานสุขภาพ ความรักหรือคนในครอบครัวนะคะ มันก็จะแบบเป็นการขอพรที่แตกต่างกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นน่าก็จะ พยายามสื่อสารนะคะ ในรูปแบบกลางๆนะคะ ในภาพโดยรวมให้ฟังนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสติกันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ขอเช็คพลังงานนะคะว่าคุณไปขอพรใครบ้าง ขอพรพระองค์ไหนบ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนบ้างนะคะ ซึ่งนีน่ารู้สึกว่า พฤษภลืมบอกว่าพฤษภผู้ที่เกิดแต่วันที่ 16 พฤษภาคมไปถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ สามารถที่จะเข้ามารับฟังคอนเทนต์นี้ได้นะคะ มีพฤษภบางท่านนะคะ อาจจะแบบไปขอพรหรือว่าขอมาแล้ว หรือว่ากำลังเตรียมตัวจะไปขอพรก็ได้ หรือว่ายังไม่รู้ว่าจะไปขอพรองค์ไหนดีนะคะ ก็ลองฟังตามนี้แล้วกันนะคะ ขอพรหลวงปู่ล่าเขมปัตโตนะคะ ขอพรครูบาศรีวิชัย บางท่านจะขอมาแล้วก็ได้นะคะ ขอพรหลวงปู่โต๊ะนะคะ ขอพรหลวงพ่อมีเขมธรรมโมนะคะ ขอพรหลวงปู่ทวดนะคะ ขอพรหลวงปู่หมุนนะคะ แล้วก็ บางท่านอาจจะแบบไปขอพร บารมีของพ่อปู่พญานาคทั้ง9ตระกูลนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ มีองค์ไหนอีกนะคะ ที่คุณได้ไปขอมาหรือว่ากำลังจะไปขอ มีบางท่านนะคะ ไปขอพรพระยายมราช ขอพร พระแม่ธรณี บางคนขอพรนางกวักที่บ้านนะคะ ก็มีเหมือนกันเนาะ ขอพร พระแม่กวนอิม นะ นี่น่าเห็นเป็นพระแม่กวนอิมด้วยนะ มีบางท่านขอพรพระแม่อุมาเทวี ขอพร พระแม่กาลี พระแม่ทุรคา พระแม่ลักษมี พระแม่กวนอิม พระแม่คงคา ที่เป็นบารมีของพระแม่ค่ะ เป็นผู้หญิงอะค่ะ เหมือนคุณไปขอพรท่านเอาไว้ในเดือนนี้นะคะ หรือบางท่านอาจจะแบบ เตรียมตัวจะไปขอก็ได้เนาะโอเค มาดูกันซิว่า คุณได้ขอพรอะไรกันบ้างนะคะ กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ขอดูใบแรก 9 ถ้วย คิงถือไม้เท้า The Hangman นะคะ เด็กถือดาบ Judgment นะคะ ราชินีถือเหรียญนะคะ The Star 2 ดาบนะคะ 7ถ้วย แล้วก็4เหรียญนะคะ ซึ่งบางท่านอาจจะไปเจอเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องของความสุขในชีวิต เช่น ปัญหาเรื่องของการเงินซะส่วนใหญ่ จริงๆงานของคุณในช่วงนี้มันไม่ได้มีปัญหา คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณอยากจะขอพรในเรื่องของคำว่าเงินซะส่วนใหญ่นะ พฤษภนะ ขอพรในรูปแบบของการเก็บเงินให้ได้มากขึ้นกว่าเดิม ด้วยความที่บางทีบางท่านอาจจะแบบว่ามีค่าใช้จ่าย มีรายได้ หรือแบบ รายได้มันมีเท่านี้ แต่รายจ่ายมันเยอะ มันไม่ครอบคลุม มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจะมีเงินมากขึ้น อยากจะเก็บเงินให้มากขึ้น มัน ทำยังไงก็ได้ขอให้มีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทาง อันนี้คือสิ่งที่นีน่ารู้สึกว่าพฤษภกำลังคิด ด้วยความที่พฤษภเป็นคนที่รอบคอบ มีความหนักแน่น เป็นคนที่มีเหตุมีผล เป็นคนที่มีความ ยุติธรรม อยู่ในกฎในเกณฑ์ เป็นคนมีระเบียบวินัยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีคุณธรรมที่สูงด้วย แล้วก็เป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารีนะคะ เคารพสิทธิ เคารพความเป็นจริง ละเอียด แต่มีความที่กังวลอยู่บ้าง นะคะ คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะให้ความรู้คนอื่นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็ตามแต่ในความเป็นตัวของคุณ คุณจะต้องหนักแน่นกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น คุณคาดหวังเอาไว้ว่าคุณอยากจะให้มีเงินเก็บ บางทีเรื่องของเงินอันนี้น่ารู้สึกว่าคุณกดดันมาก คุณกดดันตัวเองในเรื่องของการใช้เงิน ในเรื่องของรายจ่าย บางทีในความเป็นชีวิต รอบๆตัวของคุณมันอาจจะไม่มีใคร support คุณในเรื่องของการเงิน มันต้องเป็นอะไรที่แบบต้องหาเองดิ้นรนด้วยตัวเอง มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเงินนี่แหละคือปัจจัยที่สุดในชีวิตของคุณในตอนนี้แล้ว นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ความสุขสบาย ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานคุณไม่ได้กังวลเลย คุณคิดอย่างเดียวคือเรื่องเงินเท่านั้นแหละ นะคะ อ่ะ คือน่ารู้สึกว่าคุณ เน้นไปเรื่องของคำว่าเงินซะส่วนใหญ่นะคะ พฤษภนะ พรที่คุณขอเอาไว้นะคะ ในเรื่องของเงินเป็นยังไงบ้าง จะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไหมไว้ไหม จะได้ตามที่คุณขอไหม บอกก่อนเลยว่าบางท่าน อาจจะยังไม่ได้สมหวัง ในสิ่งที่ขอในเรื่องของเงิน นะคะ จะด้วยอะไรก็แล้วแต่ปัจจัยอะไรก็ตามนะคะ บางคนอาจจะเป็นปัจจัยในเรื่องของเช่น โชคชะตา บางคนอาจจะเป็นปัจจัยเพราะว่าสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นทำให้คุณเป็นแบบนั้น คือง่ายๆน่ามองว่าดวงแต่ละคนมันไม่ค่อยเหมือนกัน แต่พื้นฐานอันเดียวกัน แต่ที่มันไม่เหมือนกัน เช่น เอ๊ะ ทำไม พฤษภคนนี้ดวงการเงินดีจังเลย แต่พฤษภคนนี้ทำไมดวงการเงินถึงไม่ดี ที่มันไม่ดี อันแรกเลยนะ ที่น่าเห็นนะก็คือ จะว่าไงอะ เหตุที่ทำให้การเงินของคุณแย่นะ มันมีสิ่งที่มันมองไม่เห็น สิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นนั่นเอง ถ้าลึกเข้าไปอีกที่จะให้มองก็คือน่าเห็นเป็นวิญญาณเด็กอยู่กับคุณ ทำให้การเงินของคุณมีปัญหา เลยทำให้คุณเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ หรือบางทีเก็บได้ ก็เก็บได้นิดเดียว จะมีปัญหาตลอด ถ้าคุณคิดว่าฉันไปขอพรมา แล้วทำไมไม่ได้ จริงๆเทวดาท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอวยพรให้คุณ แต่ ที่เป็น อะไรที่มันไม่ได้ ก็เป็นเพราะ อีกมิติหนึ่งที่ทำให้มันเป็น ประการที่สองก็คือ บางท่านไปขอพร ขอแบบเกิน เขาเรียกว่าเกินบุญ เกินฐานบุญ ทำให้ขอแล้วไม่ได้ ทำให้ขอแล้วไม่ได้ ลองสังเกตดูนะ ทำไมบางคนขอพรแล้วทำไมได้ แต่บางคนทำไมขอแล้วไม่ได้ คนที่เขาขอแล้วเขาได้คือคนที่เขาไม่โลภ เขาไม่ขออะไรเยอะมากแล้วเขาได้ อะไรแบบนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตดูดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังคิดเรื่องของเงินอยู่ แล้วอยากจะให้เงินมันเพียงพอกับค่าใช้จ่าย มันเป็นอะไรที่ยากมากในสำหรับคุณในเดือนนี้นะคะ อันนี้คือนี่น่าดูภาพรวมๆให้ก่อนนะคะ แล้วก็มีใครขอเรื่องอะไรอีกนะ เอาเรื่องทั่วๆไปบ้างนะคะ ไม่จำกัดแค่เรื่องเงิน มีใครขอเรื่องอะไรอีก สามไม้เท้า บางคนขอเรื่องงาน บางคนขอเรื่องงานนะคะ งานที่รอคอยมานานแล้ว เร็วๆนี้คุณจะสมหวัง คุณจะมีโอกาสได้พัฒนาโปรเจกต์ของคุณนะคะ จะมีคนเข้ามาดีลงานกับคุณ ติดต่องานกับคุณเร็วๆนี้นะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นตัวกลางทำให้คุณได้งานนั้นๆนะคะ ใครที่ขอเรื่องงานอยู่นะ แล้วก็มีใครขอเรื่องอะไรอีก The Hierophant นะคะ เดี๋ยวนะ บางคนเจอชีวิตเรื่องราวที่วุ่นวายซับซ้อนมาก อาจจะขอพรว่า ตั้งใจเอาไว้ว่าถ้ามันผ่านวิกฤตนี้ไปได้ ฉันจะไปบวช ปฏิบัติธรรมสัก5วัน8วัน10วันอะไรประมาณนี้ ถ้าคุณขอแบบเนี้ยคุณจะได้ <laughs> หมายถึงคุณจะสมหวังตามที่คุณขอ คือน่ารู้สึกว่ามีบางท่านอะวุ่นวายในชีวิตมากอะไรก็ไม่รู้ ทีเนี้ยก็เป็นลักษณะเหมือนแบบว่า สาธุเด้อ ถ้าเกิดว่า สมหวังตามนี้ข้าพเจ้าจะขอไปบวชปฏิบัติธรรม ถือศีลสัก5วัน8วัน10วันอะไรเงี้ย คุณจะได้ตามนั้นนะคะ แล้วก็มีใครขอเรื่องอะไรอีก นะ อัศวินถือเหรียญเป็นเรื่องเงิน บางท่านคิดที่อยากจะเอาเงินไปลงทุนต่อยอดทำธุรกิจ แต่มีความเหนื่อยมากกับปัญหาการเงิน สิ่งที่คุณหวังเอาไว้ว่าจะเอาเงินไปลงทุนเนี่ย แล้วมันดีไหม ต่อยอดแล้วดีไหมนะคะ ควรจะลงทุนดีหรือเปล่า ท่านแนะนำว่าอย่าเพิ่งลงทุน เก็บเงินเอาไว้ก่อน นะคะ อย่าเพิ่งลงทุนเก็บเงินเอาไว้ก่อน เพราะบางทีคนที่คุณเอาไปลงทุนด้วย บลาบลาหลายๆอย่าง เหตุปัจจัยได้หลายอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้งดการลงทุน อย่าเพิ่งเอาเงินไปลงทุนกับใครนะคะ หรือบางท่านน่ะ คิดเอาไว้ว่าฉันเอาเงินไปลงทุนแล้ว ก้อนหนึ่งจำนวนหนึ่ง แล้วก็คิดว่าเร็วๆเนี้ยจะได้เงินทุนคืนไหม ได้ มีโอกาสได้ 80% นะคะ มีใครขอพรเรื่องอะไรอีก หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยคือความรักความรู้สึกอารมณ์ ความชอบไม่ชอบ ความพอใจไม่พอใจ นะคะ เดี๋ยวนะ หนึ่งถ้วย ความรู้สึกที่น่าบอกไปเมื่อกี้ ชอบไม่ชอบ พอใจไม่พอใจ รักไม่รักเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คุณกำลังหนี อยากหนีความวุ่นวาย อยากหนีความวุ่นวายจากคนคนนี้ จากคนที่เคยเป็นคนที่คุณรัก คุณอยากหนี ขอให้ได้หนี อะไรประมาณนี้ ขอให้ได้หนี คุณหนีได้นะ คุณอยู่แบบสันโดษไม่ยุ่งวุ่นวายกับใคร คุณหนีได้ แล้วคุณจะมีความสุข ท่านบอกว่าคุณหนีได้ แล้วคุณจะมีความสุข เป็นการขอที่แปลกเหมือนกันเนาะ บางคนอาจจะไปเจอความรักแบบใดสักแบบหนึ่งที่เหนื่อยมากและอยากหนีอะไรประมาณเนี้ย ไม่อยากอยู่ตรงนี้กับคนนี้เลยอะไรเงี้ย คุณจะได้ไปจากจุดนี้ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มีใครขอเรื่องอะไรอีก สองดาบ ความลังเล การตัดสินใจอะไรบางอย่าง ความเหน็ดเหนื่อย ความเหน็ดเหนื่อยเรื่องของงาน เหมือนกับว่า คือน่ารับพลังงานของใครสักคนหนึ่งอยู่ตอนนี้บอกว่า ฉันกำลังลังเลอยู่ ตัดสินใจอยู่ สองทาง จะเอายังไง จะอยู่ต่อตรงนี้หรือควรไป เพราะที่ที่ทำอยู่ตอนนี้คือ หนักมาก เจ็บมาก สาหัสมาก เหนื่อยมาก ต้องพยายาม เขาเรียกว่านะมันมีแต่คนชิงดีชิงเด่นซึ่งกันและกันอะไรประมาณเนี้ย ต้องเอาตัวรอดให้ได้คุณเหนื่อยคุณพยายามเปิดอ่านหาข้อมูล ที่จะไป คุณรอโอกาสดีๆที่จะไปถ้ามีโอกาสดีๆเข้ามาคุณไปเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังขอพรว่าอยากไปอยู่ที่อื่นอยู่ที่ใหม่ อยากไปอยู่ที่อื่นอยากไปที่ใหม่คุณจะได้ไป แต่ตอนนี้คุณยังอยู่ที่เดิม อยู่ที่เดิมอยู่ถ้าคุณมีตัวเลือกไม่ต่ำกว่า7ที่มันจะมีตัวเลือก1ใน7นั้นคุณจะได้ไปนะคะใครที่ขอพรประมาณนี้อยู่ไหมเรื่องงาน นะคะ แล้วก็ <laughs> มีใครขอเรื่องอะไรอีกเดี๋ยวนะJustice เดี๋ยวนะ Justice เรื่องของอะไร ความยุติธรรม ความยุติธรรมคืออะไรอะนะ คนในครอบครัว คนในครอบครัวของคุณกำลังเจอปัญหา10ดาบ ถูกกระทำ ถูกทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ หรืออาจจะหมายถึงว่ากำลังเจอใครสักคนหนึ่งที่หักหลังหรือทรยศ บางคนอาจจะเป็นครอบครัวกำลังถูกฟ้องร้องเป็นคดีความขึ้นลงขึ้นศาล ชีวิตวุ่นวาย คุณ ดูมีอาการแบบ เบื่อเซ็ง เหมือนหมดหนทาง พยายามมองหาโอกาส พยายามมองหาโอกาสอะไรประมาณเนี้ย ลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาสู้ถ้าคุณกำลังมองหาโอกาสนั้นอยากได้โอกาสดีๆนั้นมันจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้กับคุณเพราะที่คุณขอเอาไว้ว่าจะขอให้มีใครสักคนหนึ่งมาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณคุณจะได้ตามนั้นนะคะอันนี้คือท่านพูดถึงใครสักคนหนึ่งนี่นะเองก็ไม่ทราบ นะคะมีใครขอพรเรื่องอะไรอีก พรที่คุณขอเอาไว้นะคะ จะสมหวังไหมนะคะ เด็กถือไม้เท้า เป็นเรื่องงาน เป็นเรื่องงานโอ้เดี๋ยวนะ เป็นเรื่องงานคือเหมือนกับว่าพฤษภบางท่านในที่เนี้ย เหมือนคุณทำงานอยู่ที่องค์กรองค์กรหนึ่งแล้วอยู่ๆมันก็มีคำสั่งอะไรบางอย่าง ให้คุณโยกย้ายแบบกระทันหัน โดยที่คุณยังไม่ทันได้ตั้งตัว คุณอาจจะรู้สึกว่ายังไม่อยากไป ยังอยู่อยากอยู่ที่เดิมนี่อยู่ฉันไม่ได้อยากจะไปเลย แต่มันจำเป็นต้องไปแต่ถ้าไปที่ใหม่แล้วมันดีกว่าก็ควรไป นะคะ หรือถ้าคุณคิดว่าการไป ที่ใหม่ขอให้ได้เจอแต่สิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอ่ะถ้าคุณขอประมาณเนี้ยคุณจะได้ตามนั้น คือน่ามองว่า มันมี มีโอกาสดีๆอะค่ะรอคุณอยู่ข้างหน้า มันเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของคุณที่คุณจะต้องได้เจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลไม่ต้องพะวงว่าเฮ้ยมันจะดีเหมือนที่เดิมไหมที่น่ารู้สึกว่ามันต้องดีกว่าที่เดิมอย่างแน่นอนนะคะถ้าใครที่กำลังกุ้มใจอยู่กังวลใจอยู่ว่า ขอพรประมาณนี้จะได้ไหมจะได้ตามที่ขอไหมคือได้ตามที่ขอนะคะคุณจะสมหวังนะคะ โอเคเป็นประมาณนี้นะคะพอ คร่าวๆอันนี้น่าลืมบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปขอพรมาท่านอยากจะพูดถึงคุณว่ายังไงบ้างนะคะท่านบอกว่า ขอให้คุณมองว่าคุณเป็นคนที่สำคัญ มองว่าตัวเองเป็นคนที่สำคัญ ขอให้ยอมรับความเข้มแข็งความแข็งแกร่งของคุณให้ได้จริงๆคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆแล้วก็เรียนรู้ที่จะปล่อยวางเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาเรียกความกล้าเรียกความมั่นใจของตัวเองกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็คุณมีทางเลือกนะ ขอให้คุณจงเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณเองนะคะคำว่าเงินน่ะ มันอยู่ไม่ไกล มันอยู่ที่ตัวคุณเอง การปฏิบัติตัวของคุณเองด้วยนะคะพยายามรักษาศีลห้าให้ครบนะคะจะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้นะคะ บางท่านเกิดว่าได้ศีลห้าอยู่แล้วนะลองเพิ่มเป็นศีลแปดดูนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือความสุจริตในหน้าที่งานที่คุณรับผิดชอบนะคะเจอกันใหม่นะคะใน EP หน้าขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ